ทำอะไรอ่ะ
นางเคยเห็นขี้วัวขี้ควายผสมขี้คนไหม เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะนาง
เอาอีกแล้วนะ ทำแบบนี้ทุกที่เลย
ไปไป ที่ดินทำเลดีพร้อมผลผลิต ซื้อวันนี้มีรายได้ทันทีบนเนื้อที่ 38 ไร่ 91.3 ตารางวา พิกัดอยู่ที่ตำบลท่าพระ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลย ซึ่งช่องของเราไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้โอมาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น เพื่อจะพาทุกคนนั้นมาชมที่ดินทำเลดีทำเลทอง เพื่อทุกคนนั้นจะได้ที่ดินสวยๆไปครอบครองเป็นเจ้าของกันที่สำคัญคือที่ดินของเราที่เปิดขายทุกๆ แปลงเป็นราคาตามเจ้าของ ซึ่งตรงนี้เป็นที่ดินที่ล้อมไปด้วยความเจริญใกล้กับโรงงานสิงห์นะคะ ห่างกันประมาณ 6 กิโลเมตร ห่างจากสนามกอล์ฟประมาณนะคะ สนามกอล์ฟสิงห์ปาร์คก็ประมาณ 6 กิโลกว่าๆห่างจากถนนมิตรภาพเพียง 8 กิโลเมตรเท่านั้นเองไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อม ที่ดินตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะแทบจะเสมอกับถนนสาธารณประโยชน์ตรงนี้เลยนะคะ บรรยากาศรอบๆของเราคือเป็นบรรยากาศส่วนใหญ่อาชีพชาวบ้านแถวนี้ทำสวนเกษตรนะคะ คือทำฟาร์มเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงกบเลี้ยงเขียดอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะคะ ทุกคนสำคัญคือที่ดินแปลงนี้เจ้าของขายถูกมากๆเลยโฉนดนะคะ ตรงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง เนื้อที่ทั้งหมดเลยนะคะ เป็น2โฉนดรวมกัน 38 ไร่ 91.3 ตารางวา ราคาเพียงตารางวาละ 2,500 บาท หรือว่าไร่ละ 1 ล้านบาท เป็นราคาที่เจ้าของออกค่าโอนภาษีให้คนละครึ่งนะคะ หรือว่า 50-50 นั่นเอง ที่ดินแปลงนี้เป็น2โฉนดเนาะโฉนดแรกนะคะ ซึ่งติดถนน คอนกรีตแบบนี้ลักษณะรูปแปลงคือติดถนนตรงนี้ประมาณ 45 เมตร ความลึกประมาณ 200 เมตร ส่วนแปลงที่ 2 คืออยู่ด้านท้าย ถ้ารวม 2 แปลงกันก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนตัวทีนะคะ ด้านหน้าติดถนน 45 เมตร ลึกไป 200 กว่าเมตรนะคะ ก็คือข้างในเนี่ย จะเป็นอีกแปลงหนึ่งซึ่งจะมีเนื้อที่ทั้งหมด 32 ไร่ 1 งาน 81.3 ตารางวา ส่วนแปลงหน้าเนื้อที่ทั้งหมดคือ 5 ไร่ 3 งาน 10 ตารางวา รวมแล้วจะได้เนื้อที่ 38 ไร่กับ 91.3 ตารางวา ราคาไร่ละ 1 ล้านบาทนะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่ทำเลดีมากๆ ซื้อไว้ไม่ผิดหวังเลยนะคะทำอะไรได้บ้างนะคะ เท่าที่โอเห็นบรรยากาศตรงนี้ จริงๆแล้วนะเราทำได้มากมายหลายอย่างเลย นอกจากเราซื้อวันนี้แล้ว เราได้ผลผลิตผลประโยชน์ต่างๆ ตรงนี้ทันทีเลยนะ ซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งมีรายได้เข้ากระเป๋ามันก็โอเคอยู่นะ และสิ่งสำคัญคือมองเห็นวิวเขาด้วยอยู่ด้านหน้านะคะ อาจจะมองผ่านกล้องไม่เห็นไม่เป็นไร ทุกคนมายืนอยู่ตรงนี้จะมองเห็นวิวเขานะคะ ปัจจุบันในพื้นที่นะคะ ปลูกต้นยางพาราไว้เกือบจะเต็มพื้นที่เลยบนเนื้อที่ 38 ไร่นะคะ เนื้อที่ 1 ไร่ปลูกต้นยางพาราประมาณ 90 ต้น รวมทั้งหมดแล้วก็จะเป็นต้นยางพาราที่พร้อมเก็บผลผลิตกรีดยางแล้วนะ ประมาณ 3,420 ต้นโดยประมาณ ทั้งหมดนี้มีการเก็บเกี่ยวยางพารานะคะ ทุกๆ 2 วันพัก 1 วันนะคะ แล้วก็เอาไปขาย 15 วันครั้งหนึ่ง ดังนั้นทุกคนจะเห็นถึงผลผลิตและรายได้ของพื้นที่ตรงนี้ ซื้อวันนี้มีรายได้ทันที เพราะว่าตรงนี้เป็นผลผลิตที่เราสามารถเก็บเกี่ยวเม็ดเงินได้แล้วนะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่มากๆเลยทุกคนเจ้าของอายุมากแล้ว อยากขายเพราะว่านะคะ ตรงเนี้ยเจ้าของไม่ได้มาอยู่ที่นี่ เจ้าของเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ คือย้ายไปอยู่สำมะโนครัวอยู่ที่นู่น ก็เลยไม่ได้มาที่ขอนแก่นนะคะ เลยตัดสินใจขายทั้งหมดตรงนี้ที่อยู่ในบริเวณตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นราคาที่น่าซื้อน่าจับจองมากๆเลย พิกัดตรงนี้อยู่ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคะ ที่ดินสวยราคาถูกเหมาะกับคุณหรือเปล่ามาดูกันค่ะ ทุกคนคะตอนนี้โอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นให้ทุกคนชมถึง ในเรื่องของถนนสาธารณประโยชน์ ตรงนี้น้ำประปาไฟฟ้าทั้งหมดเข้าถึงแล้ว ถนนคอนกรีตเป็นเลนสวนกันได้แบบสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และพื้นที่ตรงนี้นะคะเจ้าของล้อมรั้วทั้งสี่ด้านไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้อ่ะ โอ้ให้ดูบรรยากาศ อันนี้คือไม่ใช่แล้วนะ อันนี้คือจะเป็นของเพื่อนบ้านนะคะ ซอยนี้สามารถขับรถทะลุทะลวงตรงไปได้ข้างหน้านะคะ จะมีฟาร์มที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ซึ่งก็จะเป็นฟาร์มเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเลี้ยงกบอะไรต่างๆ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะ อยู่ใกล้ๆนี่เลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่เนื้อที่ทั้งหมดคือ 38 ไร่ 91.3 ตารางวา ซึ่งจะแบ่งเป็น 2 โฉนดด้วยกันนะคะโฉนดแปลงหน้าก็คือจะเป็นโฉนดคุดเขียวนะคะคุดเขียวตรงนี้จริงๆแล้วพื้นที่ข้างเคียงซ้ายขวาของเราเนี่ยเป็นคุดแดงหมดแล้วแหละแต่ว่าเจ้าของเนี่ยอายุมากแล้วไม่มีเวลานะคะ มายื่นเรื่องหรือว่าเปลี่ยนโฉนดแต่ก็คือซื้อขายเข้าแบงก์เข้าธนาคารคือได้หมดเลยนะแปลงหน้าเนื้อที่ทั้งหมดคือ 5 ไร่ 3 งาน 10 ตารางวา ทั้งพื้นที่นะคะ ทั้งสองแปลงก็คือจะเป็นการปลูกต้นยางพาราไว้ แบบนี้และที่สำคัญคือได้มีการล้อมรั้วไว้เป็นรั้วลวดหนามทั้งหมดแล้วนะคะ ตอนนี้คือยังมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่ ฉะนั้นใครที่ซื้อตอนนี้ก็คือสามารถที่นะคะ จะมารับผลผลิตผลประโยชน์ต่อตรงนี้ได้เลยสำหรับแปลงหน้าเนื้อที่5ไร่กว่าๆนะคะ หน้ากว้างติดถนนที่โอเดินอยู่ตรงเนี้ยประมาณ 45 เมตร ความลึกประมาณ 200 เมตรนะคะ ก็จะได้เนื้อที่ตามที่โอแจ้งไปเนาะ ข้างเคียงกับเราตอนนี้นะคะ ชาวบ้านก็เริ่มนะคะ ปลูกมันสำปะหลังอยู่นะคะ ขุดเจาะงะแงะนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือแปลงข้างเคียงนะคะ ที่ชาวบ้านกำลังทำ มันสำปะหลังอยู่ ส่วนที่ดินของเราคืออยู่ตรงนี้ ล้อมรั้วมีประตูล็อกเปิดปิดได้นะคะ ข้างในจะมีคนดูแลนะคะ อาศัยอยู่ด้วยนี่ติดถนนแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ของเราคืออยู่ตรงนี้ค่ะ มา ยางพาราทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นะคะ ปลูกไว้ทั้งพื้นที่เลยประมาณ 3,420 ต้นนะคะ ทางคนดูแลบอกว่าได้มีการปลูกยางพาราภายในพื้นที่ไว้ตรงนี้1ไร่เท่ากับประมาณ 90 ต้นนะคะ แล้วก็มีการเก็บยางพารานะคะ นี่โอ้ให้ดูก่อน ประมาณนี้ นี่เลยค่ะ เก็บนะคะ 2 วันพัก 1 วัน แล้วก็เวลาขายก็คือเขาจะขาย ทุกๆ 15 วันประมาณนี้นะคะ นี่เลย นี่คือสำหรับแปลงแรกนะคะ ที่ดินตรงนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคะ คุณป้าเห็นไหมคะ ก็เริ่มดูแลนะคะ เขาก็จะมีวิธีการของเขาเนาะ หยอดน้ำมันหยอดยาอะไรก็ว่าไป ตรงนี้จะเป็นทางเข้าออก ภายในสวนค่ะ ข้างในจะมีสิ่งปลูกสร้างนะคะ มีที่พัก บ้านพักเจ้าของ แล้วก็บ้านพักคนดูแลภายในสวนตรงนี้นะคะนี่ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากถนนหมายเลข 3024 3.4 กิโลเมตร ห่างจากถนนมิตรภาพสาย 2 นะคะ เอเชียสาย 2 ประมาณ 8.2 กิโลเมตร ห่างจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น 27 กิโลเมตร ห่างจากปั๊มปตท.สาขาท่าพระประมาณ 8 กิโลเมตรค่ะ สถานที่ใกล้เคียงตรงนี้นะคะ ก็จะมีวัด จารุกิจบำรุงนะคะ ห่างกันประมาณ 1.2 กิโลเมตร หรือว่าเราจะไปนะคะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดบ้านหนอง แว้งห่างกัน 1.5 กิโลเมตร ห่างจากตลาดชุมชนบ้านหนองหญ้าแพรก 9.1 กิโลเมตร สถานีตำรวจท่าพระ 10 กิโลเมตร โรงพยาบาลสิรินธรจังหวัดขอนแก่น 10 กิโลเมตร ตลาดท่าพระอำเภอเมืองใหม่ห่างจากตรงนี้ประมาณ 12 กิโลเมตรนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะทุกคน ใครที่จะมาจากนะคะโรงพยาบาลขอนแก่นห่างจากตัวเมืองนะคะ ตัวอำเภอเลยตัวเมืองนะคะ ก็จะประมาณ 20-23 กิโลเมตร โรงพยาบาลขอนแก่น 23 กิโลเมตร พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติขอนแก่น 24 กิโลเมตร เซ็นทรัลโคราชนะคะ เราไปโคราชแล้วนะ 176 กิโลเมตร หรือเราจะมาจากกรุงเทพนะคะ นับจากฟิวเจอร์ก็ประมาณ 400 กิโลเมตรนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ที่ดินที่แบบว่า พร้อมผลผลิตแล้วก็รวมถึงการต่อยอด ตรงนี้เท่าที่โอเล็งเห็นนะ สามารถทำประโยชน์ได้ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้าน ที่ดินจัดสรรที่ดินแบ่งขายจะทำโรงงานโกดังนะคะ หรือว่าจะเป็นพื้นที่พัฒนานะคะ ค่อยๆทำไปก็ได้ ในระหว่างที่ทำเนี่ยเราก็ยังมี รายได้จากพื้นที่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คือเก็บยางพาราตรงนี้ขายนี่เลย พื้นที่น่าอยู่มากๆเลยนะทุกคนเงียบสงบไฟฟ้าประปาทุกอย่างพร้อม มีความเจริญล้อมรอบอยู่นะ ดังนั้นใครที่สนใจรีบมาดูเลยค่ะ ที่ดินตรงนี้เนื้อที่ทั้งหมดคือ 38 ไร่ 91.3 ตารางวา ราคาไร่ละ 1 ล้านบาท เฉลี่ยตารางวาละ 2,500 บาท ข้างในมีสิ่งปลูกสร้าง มีที่พักบ้านเจ้าของนะคะหนึ่งหลัง มีที่พักพนักงานอยู่ มีที่พักพนักงานนะคะ จะอยู่ด้านในไปเดี๋ยวจะพาไปชมด้านท้ายแปลงกันเป็นช่วงๆ เป็นตอนๆเลยดีกว่าไปกันค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้โอเดินเข้ามานะคะ จากด้านหน้าถนนคอนกรีต มาถึง หน้าแปลงใหญ่นะคะ ซึ่งแปลงนี้ อยู่ด้านใน คือปลูกต้นยางพาราไว้เต็มพื้นที่เลย นะคะ ระยะทางที่เราเดินเข้ามาจากทางด้านหน้าก็จะห่างกันอยู่ประมาณ 200 เมตรนะคะ ซึ่งเป็นที่ดิน2โฉนดเนาะโฉนดแรกนะคะ ที่โอเรียกว่าโฉนด1ก็คือจะอยู่ติดถนนด้านหน้า เนื้อที่5ไร่3งาน10ตารางวา ส่วนโฉนดที่2ก็จะอยู่แนวเขตตรงนี้นะคะ เนื้อที่32ไร่1งาน 81.1 ตารางวา ในพื้นที่ตรงนี้ก็มีนะคะ ผู้ดูแลอาศัยอยู่ ซึ่งก็ได้มีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะ ก็อยู่กันตามแบบพื้นบ้านธรรมชาติ เพื่อดูแลเก็บเกี่ยวผลผลิตต่างๆ ภายในสวน ก็จะอยู่เป็นหลักๆเลยคือด้านในแปลงใหญ่ที่ 32 ไร่1งาน 81 ตารางวานะคะ ตรงนี้นะคะ ระหว่างทางที่เราเดินมาหรือว่าเราเห็นสภาพเนาะ ได้มีการล้อมรั้วลวดหนามไว้แบบนี้ทั้ง4ด้านเรียบร้อย ที่นี่นะคะ ถ้าใครที่เข้ามาซื้อมาอยู่เนี่ย พร้อมที่เข้ามาเก็บผลผลิต ตรงนี้ได้เลยนะคะ นอกจากเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ เราก็ยังสามารถพักอาศัยได้ด้วยตัวเองก็ดี หรือว่าจะให้คนงานเข้ามาดูแลสวนก็ได้เช่นกันนะคะ เมื่อเราเข้ามาตรงนี้ก็คือที่นี่เขาทำเป็นอาณาเขตอาณาจักรที่แบบว่ามีความเป็นสัดส่วนที่เรามีความรู้สึกว่า ตรงนี้มันใช่ที่ของเราที่ไม่ล้ำไปกับใครเนาะ นี่เลยค่ะ พอเราเดินเข้ามาตรงนี้นะคะ ข้างในจะมีสิ่งปลูกสร้างอยู่2จุดด้วยกันนะคะ ก็จะมีบ้านพักนะคะ เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาดูแลพักผ่อนอยู่ตรงนี้1หลัง มีระบบแท้งน้ำมีระบบน้ำบาดาล ที่อยู่ภายในสวน แล้วก็รวมถึงตรงนี้ค่ะ จะเป็นบ้านพักอีก1หลังทรงแปดเหลี่ยมนะคะแปดเหลี่ยมหรือหกเหลี่ยมไม่รู้ แต่ว่าเป็นเหลี่ยมแล้วกันเนาะนี่ พื้นที่รอบๆบริเวณในอาคารตรงนี้ ได้มีการปลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้มะม่วงขนุนมีไหมไม่รู้ไม่เห็น แต่ว่าเห็นละมุดแล้วไม่ใช่ละมุดสิ เป็น น้อยหน่านะคะนี่ ข้างในบ้านเดี๋ยวพาไปดูเนาะตอนนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนซุ้มศาลานะคะ ปลูกด้วยต้น อันนี้น่าจะเป็นกระดังงาคิดว่าใช่นะคะ คิดว่าใช่ต้องใช่เนาะใช่แน่ๆ ตรงส่วนที่เป็นโซนบ้านนะคะ ได้มีการ ล้อมรั้วไว้ส่วนหนึ่งเนาะเพื่อแบบว่าเราอยู่ตรงนี้ก็มีความปลอดภัย ได้ในระดับหนึ่งเลย แล้วก็ล้อมไปด้วยสวนยางที่มีพื้นที่32ไร่1งาน 81.3 ตารางวานะคะ เมื่อกี้โอเดินเข้ามาจากตรงนี้เนาะประตูนี้นะคะ ก็จะมีศาลานะคะ เอาไว้เก็บเกี่ยวผลผลิตหรือว่า ส่วนใหญ่ก็คือคนที่เฝ้าดูแลเขาก็เอาไว้พักผ่อนทำกับข้าวนะคะ อยู่ตรงนี้นี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในสิ่งปลูกสร้างนะคะ ก่อนที่จะไปเราให้ดูตรงนี้ก่อน พื้นที่บริเวณ รอบบ้านหรือว่าล้อมไว้นะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าได้มีการทำเป็นอาณาจักรส่วนตัวไว้เนาะตรงนี้จะเป็นน้ำบาดาล มีแท้งน้ำสูงๆนะคะ ให้เราได้ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี จริงๆแล้วสวนยางเนี่ยเขาก็ไม่ได้รดน้ำหรืออะไรแล้วนะคะ แต่ว่าเอาไว้ใช้ภายในพื้นที่มากกว่า ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ภายในสวนที่พักอาศัยก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นบ้านทรงแปดเหลี่ยมเนี่ย ได้มีการสร้างด้วยเขาเรียกว่าอิฐประสานนะคะ ซึ่งการสร้างตรงนี้ ใช้งบประมาณสูงอยู่นะทุกคน นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมภายในสวนยางกันนะคะ พื้นที่ที่โอเดินอยู่ตรงนี้อยู่ในพื้นที่โฉนดใหญ่ 32 ไร่ 1 งาน 81.3 ตารางวานะคะ บรรยากาศก็จะเป็นโซนที่พักก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม้ป่าต้นทองหลางต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้นี่เลย อันนี้จะเป็นบ้านพักของเจ้าของนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เจ้าของไม่ค่อยได้มา ก็เลยอาจจะให้เจ้าหน้าที่ที่ดูแลตรงนี้ พักผ่อนพักตากอากาศไปนะคะ บรรยากาศดีมากเนาะทุกคน ที่ดินราคาไร่ละ1 ล้านบาทเนี่ย จริงๆแล้วรวมทั้งหมดเลยนะ พร้อมสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดเอาไปได้เลย ราคาแถวเนี้ยเขาขายกัน ไม่ต่ำกว่า1.5 ล้านนะ แต่แปลงนี้ถือว่าขายถูกมากๆ เพราะว่าเจ้าของไม่ได้อยู่แถวนี้นะคะ ตอนนี้คือย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ก็เลยตัดสินใจขาย แล้วก็บวกกับเจ้าของเนี่ยอายุมากแล้วนะคะ ก็ขายเลยดีกว่าไปเดี๋ยวพาไปชมภายในบ้านแปดเหลี่ยมตรงนี้ก่อนเนาะ ก็รู้ๆกันเนาะ เป็นบ้านแบบพักเจ้านายนะคะ สมัยก่อนก็จะเป็นอารมณ์เหมือนมีห้องนอน มีห้องโถงตรงนี้นะคะ จะมีห้องน้ำต่างๆ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า ข้างในบ้านถือว่ากว้างมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวด้วยเลยทำให้อากาศ ค่อนข้างจะเย็นมากๆลองเปิดไฟก่อนนะ ไม่รู้ติดไหม เปิดทุกดวงแล้วค่ะ ยังไม่ติด ตรงนี้ห้องน้ำนะคะ โอเค เราไปดูภายในห้องนอนก่อน แบ่งไว้เป็น2โซนนะคะ ก็คือโซนห้องนอน ก็ไม่มีอะไรนะคะ จะเป็นพื้นที่แบบโล่งๆนะคะ ตอนนี้มีคนงานพักอาศัยเขาก็ มีแค่หมอนที่นอนตามที่เห็นเลย พื้นปูกระเบื้องนะคะ สวยงาม ส่วนผนังก็คืออิฐประสาน ส่วนตรงบ้านนี้ก็ ก่อด้วยคอนกรีตนะคะ ห้องน้ำเนี่ยน่าจะแบบว่าเปิดเข้าออกได้จากห้องนอนด้วย แล้วก็จากห้องโถงด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดู มีหน้าต่างรอบด้านไม่ต้องกลัวนะ ตรงนี้คือโอเคมากๆเลย โอเค ที่นี่น่าจะไฟดับนะคะ เปิดไฟไม่ติด มีห้องน้ำ1ห้องนะคะ เราสามารถเข้าจาก ห้องนอนได้ เข้าจากห้องโถงได้ ห้องรับแขกได้นะคะ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ภายในสิ่งปลูกสร้างและเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ในสิ่งปลูกสร้างที่เป็น บ้านพักคนงานนะคะ ทุกคนไปกันค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูตรงนี้ก่อนเนาะ เป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอน1ห้อง นี่เลยค่ะ ก็ก่อด้วยอิฐบล็อกสวยงามนะคะ เป็นห้องนอน1ห้อง ห้องน้ำ1ห้องไม่ต้องเข้าไปดูแล้วเนาะ แล้วก็จะมีห้องเก็บของด้านหลังเขาล็อกอยู่นะคะ ซึ่งก็มีเก็บของอุปกรณ์ต่างๆนะที่จำเป็น อันนี้ก็จะเป็นฝ้านะคะ โอเคทุกคน จบจากตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยวพาไปชมภายในสวนยางก่อน นะคะ ภายในสวนยางแล้วก็พาไปชมนะคะ ฟาร์มวัวต่างๆไปกันค่ะ ทุกคนคะหลังจากที่โอพาชมนะคะ ในพื้นที่ area ที่พักอาศัยของ คนดูแลคนเฝ้าคนสวนเนาะเรียบร้อยนี่คือฝั่งตรงข้ามนะคะ ไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามจะอยู่ด้านหน้าเราเนาะด้านหน้าตอนนี้หรือว่าอยู่ข้างๆกัน เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะคะส่วนใหญ่ชาวบ้านแถวนี้ทำอาชีพปลูกมันสำปะหลังอ้อยยางอะไรต่างๆเนาะ รวมถึงฟาร์มอยู่ใกล้ๆนี้มีก็คือจะเป็นเหมือนฟาร์มวัวฟาร์มควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แบบ วิถีชีวิตชาวบ้านนะคะ นอกจากเราพาทุกคนนะคะชมพื้นที่พักอาศัยของมนุษย์ไปแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่พักอาศัยของน้องวัวน้องควายนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นี่เลยค่ะ ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปชมภายในพื้นที่สวนยางพารานะคะซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะอยู่ใน พื้นที่ส่วนที่เป็นโฉนดเนื้อที่32ไร่1งาน 81.3 ตารางวานะคะลงต้นยางพาราไว้ทั้งหมดเต็มพื้นที่เลยนะคะทั้งหมดที่รวมพื้นที่ทั้งหมด38ไร่ 91.3 ตารางวาเนี่ย ต้นยางพารานะคะมีอยู่ประมาณ1ไร่ประมาณ90ต้นนะคะรวมๆก็จะได้ประมาณ1ไร่ประมาณ90ต้นที่ลงไว้ พื้นที่ทั้งหมดก็จะมีอยู่ประมาณ 3,420 ต้นโดยประมาณนะแต่ว่าในสวนยางพาราค่ะทุกคน นอกจากเราเก็บผลผลิตจากต้นยางพาราได้แล้วทุกคนเห็นใช่ไหมที่เป็นโล่งๆแบบนี้ นี่คือชาวบ้านก็จะมีการปลูกพืชต่างๆหมุนเวียนกันตามฤดูกาลรวมถึงปลูกข้าวด้วยนะคะก็คือแล้วแต่ว่าคนที่ดูแลอยู่ตรงเนี้ยเขามีไอเดียหรือว่าเขารู้สภาพอากาศตรงนี้เป็นยังไงนะคะก็แล้วแต่บางช่วงก็จะปลูกนะคะถั่วบ้างอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะมีผลผลิตหมุนเวียนกันไปนะคะ ยิ่งทำเยอะยิ่งได้เยอะยิ่งทำน้อยก็ยิ่งได้น้อยนะคะยางพาราตรงนี้เขาจะกรีดกันนะคะ2วันกรีดแล้วก็หยุดวันหนึ่งนะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศภายในสวนยางก็รู้ๆกันอยู่ทั่วๆไปนะพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ต่ำจากถนนหรืออะไรมากมายนะตรงนี้ซื้อไว้มีอนาคตแน่นอนเพราะว่า นอกจากอยู่ตำบลท่าพระ อำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นแล้วนะคะอยู่ใกล้กับสถานที่อย่างเช่นโรงงานสิงห์หรือว่าจะเป็นสนามกอล์ฟสิงห์ปาร์คห่างจากตรงนี้ก็ประมาณ6กิโลกว่าๆเองนะลักษณะพื้นที่ด้านหลังตรงนี้ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆเลยนะคะจะมีความลึกจากประมาณ หลักเขตประตูตรงนี้นะคะประมาณ100เมตรส่วนความยาวทั้งหมดเลย500กว่าเมตรเกือบ600เมตรนะคะรวมแล้วจะได้เนื้อที่ 32 ไร่ 1 งาน 81.3 ตารางวา บริเวณล้อมรอบตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่อาศัยของชาวบ้านนะคะ ที่อยู่กันแล้วแต่นะคะ แต่ละคนก็ทำอาชีพไม่เหมือนกันนะคะ แต่รวมๆคืออาชีพเดียวกันนั่นก็คือเกษตรกรนะคะ มีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายบ้างตรงนี้ก็มีนะ ก็คือวัวควายเขาก็จะปล่อยอยู่ตามนี้ มันก็ได้ประโยชน์ร่วมๆกันไปนะคะ โอเคค่ะทุกคนสนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูนะ ตรงนี้ถือว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกสบายมากๆ ห่างจากถนนมิตรภาพเพียงแค่ 8.2 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น 27 กิโลเมตร ห่างจากปตทประมาณ 8 กิโลเองนะคะ รวมเนื้อที่ทั้งหมด 38 ไร่ 91.3 ตารางวา ราคาไร่ละ 1 ล้านบาท หรือว่าตารางวาละ 2,500 บาท รวมเป็นเงินยกแปลงตรงนี้นะคะโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ตามที่แจ้งคือเป็นเงินนะคะ 38,228,250 บาท ที่ดินสวยมากค่ะทุกคน พิกัดตำบลท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นสำหรับการพาชมในวันนี้ก็ประมาณตามนี้เลยนะคะ ทุกอย่างให้หมดเลยนะ ไม่เอาอะไรออกทั้งนั้นนะคะ ราคานี้ค่าโอนภาษีคนละครึ่งลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย โดยเรื่องของที่ดินทั้งหมดตรงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ